สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ PanyaVee Farm ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านสวนหลังน้อยอำเภอสองพี่น้องอีกครั้งนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่คลองหลังบ้านค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการดักปลากันนะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ดักปลาของเรา พอดีว่าเรามาเดินดูคลองหลังบ้านอยู่หลายครั้งนะคะ เห็นว่าน่าจะมีปลาอยู่ค่ะ เราก็เลยไปซื้อเจ้าตัวนี้มาค่ะ ที่ร้านอุปกรณ์ประมงนะคะ เขาเรียกว่าไอ้โง่นั่นเองนะคะ ตัวนี้ ซึ่งเราก็จะเอามาขึงนะคะ ผูกด้านหนึ่งกับไม้หลักนะคะ ไว้ที่ฝั่งหนึ่งของคลอง แล้วก็จะดึงออกไปนะคะ ผูกอีกด้านหนึ่งไว้กับอีกฟากหนึ่งของคลองเช่นกันค่ะ ซึ่งเราจะผูกขวางเป็นแนวขวางคลองไปเลยนะคะ ไปดูกันค่ะ ไอ้โง่ที่เราซื้อมามี2ขนาดนะคะ ขนาดที่กำลังขึงอยู่นี้ก็คือความยาวอยู่ที่ 20 วงค่ะ ก็คือเขาบอกว่านับเป็นวงกันนะคะ ไอ้วงเหล็กที่เราเห็นเป็นกลมๆนั่นแหละค่ะ อันนี้คือความยาว 20 วงก็จะประมาณขึงขวางคลองได้พอดีเลยค่ะ ถึงอีกฝั่งหนึ่งของคลอง อันนี้ก็จะเป็นวงยาว 20 วงนะคะ เราจะมาขึงแบบนี้ ซึ่งวงนี้เราก็พอขึงเสร็จเราก็จะลองเอาอาหารกุ้งนะคะ มาโรยแถวแถวบริเวณวงนี้นะคะ เพื่อเป็นเหยื่อสำหรับล่อปลาแถวนั้นนะคะ อันนี้เราก็ไม่รู้แหละว่าจะได้หรือไม่ได้ก็ลองดูค่ะ ส่วนอีกวงหนึ่งนะคะ ก็จะมีความยาวที่สั้นกว่า คือความยาวอยู่ที่ 15 วงนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะขึงไปไม่ถึงอีกฝั่งหนึ่งของคลองนะคะ อันนี้ก็จะเราก็เลยจะขึงเป็นแบบเฉียงๆแบบนี้ค่ะ จะสั้นกว่า แล้ววงนี้เราก็จะไม่ได้ หว่านอาหารกุ้งลงไปนะคะ แต่ว่าเราจะใช้เป็นโครงไก่ค่ะ โครงไก่มาผูกไว้นะคะ ก็ลองเหยื่อ2แบบดูค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าผลออกมาจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งตอนนี้ที่เราทำเนี่ยก็จะอยู่ช่วงประมาณสัก9โมงเช้านะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันช่วงบ่ายค่ะ ประมาณสัก4โมงเย็นนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าจะมีปลาเข้ามาติดอยู่ในไอ้โง่ทั้ง2อันที่เราลงกันไว้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ4โมงเย็นนะคะ เราก็มาลองดูกันค่ะ อันนี้คือไอ้โง่อันยาวนะคะ ที่เราดักปลานะคะ เมื่อเช้านี้ที่เราโรยอาหารกุ้งไว้ค่ะ เราก็ไปแก้มัดจากฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยดึงมา ซึ่งตอนนี้เรารู้สึกว่ามันมีปลาแน่นอนค่ะ เพราะมันมีปลาดิ้นอยู่ข้างในนะคะเพื่อนๆ คือถ้าดูด้วยผ่านกล้องจากทางคลิปนะคะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดค่ะ แต่ถ้าดูตาเปล่าเนี่ยเห็นชัดมากนี่นะคะ เห็นไหมคะ มีปลาว่ายอยู่ข้างในค่ะ นี่เลยเต็มเลย ซึ่งปลานั่นก็เป็นปลานิลนะคะ ที่เราเห็นชัดๆเนี่ย แล้วมันเยอะนะคะ หลายตัว คือตอนแรกเห็นนี่เราก็อุ้ยตกใจได้ปลาหลายตัวเลย ไม่คาดคิดนะคะ ว่าจะได้ปลาเยอะ แต่ที่ ตกใจมากกว่านั้น เดี๋ยวต้องลองดูตอนที่เราดึงมันขึ้นมาค่ะ ตอนนี้คือมันยังอยู่ในน้ำเราก็รู้แหละว่ามันเยอะ แต่ยังไม่รู้ปริมาณนะคะ ว่าเยอะมากน้อยแค่ไหน เห็นไหมคะ เห็นมันดิ้นกันไหมคะ โอ้ปลาแบบ ดิ้นกันแบบเต็มที่เลยค่ะ ในวงนั้นนะคะ ตอนนี้เราก็ค่อยๆดึงกลับมาค่ะ แล้วเราต้องลากไอ้ตัวไอ้โง่นี้ขึ้นมาบนฝั่งนะคะ แต่ปัญหาตอนนี้คือ น้ำหนักของไอ้โง่ที่มีปลาอยู่ข้างในอะค่ะ มันค่อนข้างหนักมากเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็เลยจะเอาขึ้นยากนิดนึงนะคะ เดี๋ยวตอนที่เราดึงขึ้นเนี่ย เราจะไม่มีภาพให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่าเราอยู่กัน2คนก็จะไม่มีใครถ่ายให้เรา ก็คือตอนนี้เรายังถ่ายภาพให้ดูได้อยู่ค่ะ แต่ตอนลากขึ้นนี่คือทุลักทุเลมากเลยค่ะ บอกตรงๆ เพราะมันหนักมาก คนนึงต้องอยู่ในน้ำเพื่อดันไอ้โง่ขึ้น แล้วอีกคนนึงก็คือต้องดึงเชือกร้อยไอ้โง่เนี่ยนะคะ เพื่อลากขึ้นจากน้ำค่ะ เพราะว่าน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะเลย นี่ค่ะ ลูกชายเราก็ ช่วยลากอะไรไม่ได้เลยค่ะ มานั่งเป็นกำลังใจอย่างเดียว คือเห็นปลาก็จะวิ่งไปงับปลาอย่างเดียวเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตอนลากขึ้นฝั่งกันค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราเตรียมถอนหลักแล้วนะคะ แล้วก็จะลากมันขึ้นมานะคะ เดี๋ยวมาดูภาพตอนที่เราลากนี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือเราก็ว่าเยอะแล้วใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ ส่วนหนึ่งเห็นแล้วว่าโอ้ยปลาเยอะแหละ นี่ค่ะ เพียบเลย แล้วที่เห็นเนี่ยคือปลานิลทั้งนั้นเลยค่ะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนเยอะขนาดนี้นะคะ โอ้ยตื่นเต้นมากค่ะ ตอนที่เห็นปลา นี่ค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆ คือตะลึงมาก เอาปลาขึ้นมาแล้วแบบว่ามันเยอะมากค่ะ ยิ่งถ้าดูด้วยตาเปล่าของจริงนะคะ คือมันเยอะแบบ เดาไม่ได้ว่ามันจะหนักเท่าไหร่ค่ะ คือกะละมังที่เอามาวางเนี่ยมันไม่พอใส่แน่ๆค่ะ ตอนนี้ปัญหาเกิดแล้วค่ะ เพราะว่าเราสองคนไม่รู้จะทำยังไงกับปลาจำนวนมากขนาดนี้นะคะ ทางเดียวค่ะ คือเราต้องขนไปที่บ้านปัญญวีที่ชัยนาทนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เราก็เลยใส่ลังปิดฝาแล้วก็เอาใส่ท้ายรถมาเลยค่ะ มาที่บ้านที่ชัยนาทกันนะคะ เพราะว่าที่นี่เรามี พ่อแม่และพี่ๆนะคะ ที่จะสามารถช่วยเราจัดการกับปลา2กล่องใหญ่ยักษ์นี้ได้นะคะ ซึ่งพอมาถึงเนี่ยปลาเขาก็ตายเกือบหมดแล้วค่ะ เพราะว่าขับรถมาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งนะคะ จากสุพรรณบุรีมาที่บ้านที่ชัยนาทนะคะ นี่ค่ะ โรงงานนรกของเราค่ะ เริ่มทำการแล้วนะคะ พี่ๆก็เตรียมพร้อมมากเลยค่ะ เตรียมอุปกรณ์พร้อม พอปลามาถึงก็ช่วยกันทำเลยค่ะ คนละไม้คนละมือแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าปล่อยเขาไว้นานเนี่ย เดี๋ยวปลาเขาก็จะเน่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องเร่งมือเลยค่ะ มาถึงก็ช่วยกันทำคนละไม้คนละมือแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งปลาที่เราได้นะคะจำนวนมหาศาลขนาดนี้เราก็ คือคิดกันไว้แล้วค่ะ แม่บอกว่าคงต้องเอาไปทำปลาร้านั่นเองนะคะ เพราะเขามาถึงก็เป็นปลาตายซะส่วนใหญ่แล้ว เราก็จะเร่งมือช่วยกันทำนะคะ เพราะว่าทำปลาเสร็จเนี่ยก็ต้องเอาไปล้างอีกค่ะ ล้างทำความสะอาดอีกเยอะเลย นี่ค่ะ นี่ก็อีกลังนึงนะคะ ใช้เวลาพอสมควรเลยค่ะ กว่าจะทำปลาสองลังนี้เสร็จนะคะ คือตอนนี้งานเข้าพี่ๆที่บ้านมากเลยค่ะ ได้ปลามาไม่คิดว่ามันจะได้เยอะขนาดนี้ ก็กลายเป็นว่าทุกคนต้องมาช่วยกันนั่งทำปลาให้เสร็จนะคะ ภายในระยะเวลาอันสั้นค่ะ แข่งกับเวลานะคะ นี่ค่ะ ก็มีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะ ที่เราได้มาก็ปนๆกันมาค่ะ แต่ก็เราก็ยังงงอยู่ว่ามันมาจากไหนเยอะขนาดนี้นะคะ เพราะมันเป็นคลองธรรมชาติค่ะ เพื่อนๆมันไม่ใช่บ่อเลี้ยงปลานะคะ ตรงหลังบ้านของเราที่สุพรรณบุรีอะค่ะ เนี่ยพอได้มาก็ ต้องช่วยกันแล้วแหละ ช่วยกันทำไปก่อน ตอนนี้ก็อันนี้ส่วนหนึ่งนะคะ ตัวนี้ปลาสดก็เราจะเอาทำกับข้าวนะคะ ก็มีแบ่งแจกจ่ายญาติพี่น้องกันด้วยค่ะ เพราะมันเยอะมาก อันนี้ก็แบ่งกันไปทำกับข้าวนะคะทำเรียบร้อยแล้ว ส่วนหนึ่งอันนี้แบ่งไว้ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะคะ เราก็จะเอาไปทำเป็นคลุกเกลือนะคะ ก็จะเอาไปคลุกเกลือ แล้วก็ทำเป็นตากเป็นปลาแดดเดียว ก็คือหมักเกลือไว้ แล้วเดี๋ยวเอาไปตากเป็นปลาแดดเดียวนะคะ ค่ะ แล้วที่เราตำเกลือเยอะๆแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ คือเราต้องเอาใช้สำหรับคลุกกับปลาเพื่อเอาไปทำปลาร้านั่นเองค่ะ อันนี้คือปลาที่แล่ อันนี้จะเอาไปทำปลาแดดเดียวนะคะ ในส่วนของตัวนี้ แล้วก็ปลาจำนวนที่เหลือค่ะ มากมายมหาศาลของเรานะคะ เราก็จะเอาไปทำปลาร้านั่นเองค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือขั้นตอนที่พี่สาวของเรากำลังจะคลุกปลากับเกลือนะคะ อันนี้ต้องคลุกต้อง หมักเขานิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะเอาใส่กล่องลังแบบนี้ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ คืนนี้คือทำขั้นตอนต่อไปไม่ทัน เพราะอุปกรณ์เราก็ไม่พร้อมนะคะสำหรับถังที่จะใช้หมักปลาร้านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาปลานวดคลุกเกลือแบบนี้ใส่กล่องลังไว้ก่อนค่ะ เป็นไงคะ คลิปหาปลาตกตะลึงของเราในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ